ขณะนี้ก็ มีญาติโยมชาวเยอรมัน ซึ่งมาช่วยวัดสังฆทานไทยเยอรมันเป็นประจำ เป็นสองสามีภรรยาที่ ชอบมาวัด มาช่วยงาน ตอนนี้ก็กำลัง ย้ายต้นไม้ ซึ่งอาจารย์ไลท์วานให้ช่วย ย้ายต้นไม้ออกไปที เพราะว่า จะเอาที่ตรงนี้เป็นที่จอดรถ เอาต้นสนออกไปอยู่ริมกำแพง ให้เป็นแนวรั้ว โยมผู้ชายนี้ก็มากับ แฟนเป็นประจำ แกเห็นแกก็ยิ้ม รู้ว่าเราแอบถ่ายอยู่ เออ ลืมขอชื่อกันเนาะ จะมีชื่ออยู่ คนช่วยวัดแรกๆนี่ต้อง ขอรายชื่อให้หมด โยมคนนี้เคยไปเข้าคอร์สที่ วัดศรีลังกาในเบอร์ลินที่หลวงพ่อสนองเคยมา อบรมคอร์สสมาธิเมื่อเดือน มิถุนา ก่อนหน้าเข้าพรรษานี้ ก็ได้มาถวายคอมพิวเตอร์ Mac หนึ่งตัวอยู่ข้างบนชั้นออฟฟิศ แล้วก็มาช่วยเรื่อยๆ ตอนที่ หลวงพ่อสนองยังไม่ได้มา พระอาจารย์ไร้อยู่ท่านเดียว ก็เป็นคนมีศรัทธาแล้วก็ ชอบการประพฤติปฏิบัติธรรม ช่วงนี้อากาศก็เริ่มเย็นลงเรื่อยๆแล้ว มีลมแรง เมื่อเช้าไปบิณฑบาตก็อุณหภูมิ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส วันตอนนี้มีแดดออกก็จริงแต่ว่า ถ้าใครอยู่ บริเวณนี้ก็รู้ว่าอากาศหนาว ต้องปิด ผ้าให้มิดชิด <laughs> อันนี้ก็เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ Macintosh ที่โยมสองคนเมื่อสักครู่นี้ได้นำมาถวาย ส่วนปรินเตอร์ตัวนี้ก็พระอาจารย์ไรก็ได้ซื้อมาใหม่เพื่อมาใช้ทำงานออฟฟิศ สามารถทำได้ทุกอย่าง แฟกซ์ ก๊อปปี้ ถ่ายสำเนา ทำได้ทุกทุกอย่างในเครื่องนี้เครื่องเดียวนี่ก็เป็นระบบเมนไฟฟ้าตามแต่ละชั้นก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนในห้องก็ต้องทำเอง เพราะว่าจะได้ประหยัด ระบบปลั๊กระบบแลนอินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้งานได้รวดเร็วแล้วตอนนี้ นี่ก็เป็นสภาพ บริเวณห้องที่ บริเวณห้องที่ทำการปรับปรุงไป ต้องทุบทั้งหมดเลย เพราะว่าสภาพกำแพงและ ฝาผนังชำรุดเยอะ เนื่องจากถูกไฟไหม้ ตอนนี้ก็ทำคืบหน้าไปได้มากแล้ว ต้องเอาช่างมา ทำสีใหม่ ทำปูนใหม่ ก็มีเด็กน้อยๆมาเล่น ใกล้ๆคลินิกหน้าวัดเรา ก็น่ารักดี